ชุบสวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ครูมวลชวนรีวิวกลับมาอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับผมเย้ นะครับสำหรับวันนี้นะครับครูมวลจะมีของมาอวดเพื่อนๆกันอีกแล้วนะฮะผมเดี๋ยวมาดูกันว่าวันนี้ครูมวลจะมีอะไรมาอวดกันนะครับผมชุบ มาแล้วครับเพื่อนๆครับซุปนี่นะฮะเฮ้ยชุบนี่แล้วก็อีกอันนึงครับ ซุป นะครับเต็มเลยนะเพื่อนๆนะครับห่อมาในซีลอย่างดีเลยนะครับ อันนี้เนี่ย นะครับเป็นกระจะปองนะครับเป็นกระจะปองที่ผม ฝากให้น้องพ่อค้านะครับคนหนึ่งในกลุ่มอุลตร้าแมนของเราเนี่ยนะครับ ไปพีมาให้นะครับซึ่งน้องเขา เป็นพ่อค้าที่ใจดีแล้วก็น่ารักมากๆนะครับก็คือน้องแฟรงค์นะครับเดี๋ยวขึ้น Facebook ให้เพื่อนๆได้ดูนะครับ อันนี้เนี่ยเป็นงานพีอุลตร้าแมนลูมินัสนะครับอุลตร้าแมนเปิดไฟนั่นเองเดี๋ยวมาดูกันว่านะครับข้างในเนี่ยจะเป็นตัวอะไรแล้วก็งานจะเป็นยังไงกันบ้างเนาะนะครับผมไปดูกันเลย มาครับเพื่อนๆปิ้งนะครับผม เดี๋ยวมาดูกันว่านะครับด้านในจะเป็นอะไรนะครับอาวุธพร้อมแล้วคัตเตอร์ แกะกันเลย โบ๊ะบะเข้าไป
โบ๊ะบะ โบ๊ะบะนะเพื่อนๆนะออกมาแล้วฮะ ลูกสีแดงนะครับโอ้โหห่อมาดีมากนะครับ ชุบขอเก็บคัตเตอร์ก่อน กับลูกสีน้ำเงินนะครับ
ปิ๊งปิ๊งนะครับยังอยู่ใน ลูกกระจะปองอยู่เลยนะครับอันนี้จะเป็นลูมินัส ตัวอะไรวะเนี่ย อันนี้ก็น่าจะเป็นไฟกับฐานไดโอนะครับอันนี้น่าจะเป็นตัว เดี๋ยวมาดูกันว่านะครับแกะแล้วจะเป็นยังไงนะฮะซุป มาเพื่อนๆครับเดี๋ยวเรามาแกะมา unbox กัน ปึ๊บเปิดแล้ว ชึบโอ้ยอันนี้ก็เป็นกระจะปองครั้งแรกของผมเลยนะเนี่ยผมไม่เคยเล่นอะไรแบบนี้เลยว้าว นี่ออกมาแล้วครับเพื่อนๆครับ เก็บไข่ก่อนเนาะ นี่นะครับเป็นตัว โอ้ นี่เพื่อนๆครับเป็นตัวอุลตร้าแมนเซเว่นนะครับอุลตร้าแมนเซเว่น มี part แขนกับ part ตัวนะครับอุลตร้าแมนเซเว่นในรูปแบบ เนี่ยท่านี้เลยนะครับเป็นอุลตร้าแมนเซเว่นท่าตั้งรับ นะครับ สวยงามนะเพื่อนๆนะ เดี๋ยวขอเก็บไว้นอกฉากก่อนนะครับ มาดูอันที่สองนะฮะ วันนี้เขาติดเทปมา อันนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตไปแกะก่อนนะครับแต่คิดว่าน่าจะเป็นตึกกับไฟนะครับ มาแล้วครับเพื่อนๆครับเปิดออกมาแล้ว อันนี้ก็เป็นตึกนะฮะ เป็นตึกกับไฟนะครับ โหสวยจังเลย ตึกอันนี้ detail ดีนะครับแล้วก็ไฟแล้วก็เป็นเหมือนเดิมครับคู่มือ แล้วก็มี กระจับปองนะครับมี กระจับปองให้เราดูพวกเป็นใบปิดนะเนาะ อ๋อนี่เป็นใบปิดของ เลโอเหรอ นะครับ อ่ะโอเคตามนี้เก็บก่อน ปิ้ง <coughs> ต่อมาก็เพื่อนๆครับก็เป็นอีกหนึ่งชุดนะฮะ ตะกี้ชุดแรกผ่านไปนะครับนี่เป็นชุดที่2ชุบ
โบ๊ะบะเลยนะฮะนี่อันนี้จะเป็นไข่สีส้ม นะครับไข่สีส้ม ไข่สีแดงเข้ม ก็ไออันที่เป็นเมืองเนี่ยมันก็จะต้องมีเทปติดมาตลอดเลยเนาะ
นะครับอุ้ยเก็บคัตเตอร์ก่อนอันตรายนะครับ นี่อันนี้มาดูที่ตัวก่อนนะครับอันนี้เป็น เพื่อนๆเห็นไหมว่าเป็นตัวอะไรลางๆนะฮะเป็นอุลตร้าแมน ลูมินัสอีกเหมือนกันนะครับแต่เป็นอุลตร้าแมน อุลตร้าแมนแจ็คนะครับผม เป็นแจ็คว้าว อุ้ยตัวนี้ทำไมสีมันสวยจังเลยนะครับเป็นอุลตร้าแมนแจ็คนะครับ นี่ครับเพื่อนๆอันนี้ part แขนกับขาแล้วก็ลำตัวนะฮะ อุลตร้าแมนแจ็ค ท่า อุลตร้าแมนแจ็คท่านี้เลยครับ นี่ท่าตั้งรับเลยนะฮะ อันนี้มีเซโร่ด้วยชุดนี้ แต่ผมไม่ได้สั่งเซโร่ผมอยากได้แค่แจ็คนะครับ <coughs> แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นเมือง ก็เดี๋ยวค่อยแกะดูด้วยกันเนาะว่าด้านในจะเป็นยังไงนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับก็คือมาให้เครดิตกับพ่อค้านะครับน้องรัก น้องแฟรงค์นะครับผม ก็สามารถไป pre กับน้องเขาได้เลยนะครับเพราะตอนนี้น้องเขายังเปิด pre อยู่นะเพื่อนๆนะครับสำหรับอุลตร้าแมนลูมินัสตอนนี้นะครับ คือในราคาที่น่ารักมากๆเลยนะครับอยู่ใน range ประมาณ 700-800 นะครับก็ขึ้นอยู่กับตัวหายากด้วยว่าหายากขนาดไหนด้วยนะแต่นี่เป็นตัวพื้นฐานละมั้งนะครับ ตัวละ700ถึง800กว่านะครับมีฐานมีไฟให้ครบนะครับแล้วเป็นมือหนึ่งนะครับสามารถไป pre กับน้องแจ็คได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นหน้า Facebook ของน้องเขาไว้ให้นะ ปึ๊บเราเริ่มจากอุลตร้าแมนแจ็คก่อนเลยเนาะนะครับตะกี้ผมไปเฉือนมาแล้ว นะครับเทมาเลยออกมาจากถุงเลยจ้า
มาเลยจ้าปึ๊บปึ๊บปึ๊บ แล้วก็ เมืองด้วย กับตึก
นี่นะครับเพื่อนๆ ตัว นะครับหัว โอ้ยหัวแจ็คอันนี้สวยจังเลยนะครับ เนี่ยหัวนี้สวยๆนะครับ ปั้นเหมือนมากเลย คือเพื่อนๆจะจำได้ไหมว่าผมเคยมีแจ็คที่เป็นตัวที่เป็นโชว์นาฬิกาแล้วใช่ไหมโชว์ข้อมือนะครับ แต่ตัวนี้เป็นแจ็คที่ทำท่าตั้งรับก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่ผมมองว่ามันก็สวยนะฮะ อ่ะเดี๋ยวเราลองมาประกอบกันเลยครับ เริ่มจากการเปิดไฟก่อนปึ๊บ นี่ ไอ้ไฟเนี่ยมันจะชอบมีปัญหากับผมตลอดเลยนะ จะหัวร้อนกันตลอดกับไอ้ไฟไม่รู้เป็นอะไร โอ้โหของใหม่เพื่อนๆดีจังเลย ใหม่กริบใหม่กริบ เสียบ ซึบ นี่ครับเพื่อนๆครับ เป็นไงสวยไหม โอ้โหพอมันใส่ไฟแล้วตามัน สวยจังเลยอ่ะชอบอ่ะชอบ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  นะครับผม อ่ะมาประกอบส่วนขาฮะ
อะไรวะเนี่ย ผมนี่จะชอบหัวร้อนกับการประกอบไอ้พวกนี้อยู่เรื่อย นะครับซึบนี่เอาแขนจ้า อุ้ยไฟมันจะเพเยอเพเยอหน่อยนะเพื่อนๆนะ เปิดซิงฮะ <laughs> ของใหม่ของใหม่ใช้สวยจังเลยอ่ะแจ็คตัวนี้รู้สึกว่าสีเขา
สีเขาจะสวยกว่าตัวเก่าที่ผมมีอีกนะครับสีสวยจังเลยมันจะเป็นสีเงินเงินนะฮะเนี่ยมันออกเงินเยอะมากเลยนะครับแจ็คตัวเนี้ย ดูแล้วมันค่อยแบบสมใจหน่อย คือแจ็คตัวเก่าที่ผมมีมันจะออกเป็นแนวเทาครับแต่เป็นเทาขุ่นไปหน่อยแต่อันนี้มันจะเป็นเงินเงินนิดนึงนะฮะ นี่นะครับสวยงาม สวยงามเลยอุ้ยถูกใจถูกใจ นี่เพื่อนๆดูใกล้นะครับดูใกล้ โอ้โหผมชอบหน้าเขาว่ะ เขาปั้นหน้ามาเหมือนมากเลยนะฮะ นี่คาร์ลเมอร์ ใส่ปริ้งใส่ปริ้ง งดงาม มีฐานไหมด้วยนะฮะ ก็ของครบไปแหละของใหม่นะครับอันนี้สบายใจครับของใหม่มือหนึ่งนะครับไม่ต้องเป็นกังวลว่าจะถลอกจะเปื้อนจะเปิดจะอะไรไหม นะครับอันนี้คือมือหนึ่งชัดเจน พร้อม ตึกตอนนี้ตึกเนี่ยผมไม่รู้ว่าสลับกับของเซเว่นหรือเปล่านะแต่ตึกอันนี้ก็สวยนะครับสวยจังเลยตึกอันเนี้ย detail ดีเนี่ยเห็นไหมเพื่อนๆมี detail เดือดอยู่นะ อันนี้เนี่ยถ้าเอาไป repaint นี่ก็น่าจะสวยอยู่เนาะแต่จริงๆแค่ไม่ต้อง repaint ก็สวยอยู่แล้วนะครับ นี่อุลตร้าแมนแจ็ค สวยจังเลย อ่ะเดี๋ยวขออุลตร้าแมนแจ็ควางตรงไดโอแล้วขออัญเชิญคุณเอออกก่อนนะฮะ ขอแจ็คยืนโชว์หล่อๆก่อนเนาะปึ๊บพร้อมกับตึกจุ๊บนี่เห็นไหมครับ ต่อมาครับ ก็จะเป็น อุรุตรุมังเซเว่น กับ ตึกของเขา อ้าวเทมาเลย
เอามาสิจ้าคุณ โอ้ตัวเบลอเลย ก็ตึกแล้วก็ไฟ
โอ้ยนี่ครับเพื่อนๆครับ สวยงามนะครับสวยงามเลย นะฮะ เป็นส่วนภาคตัว และสิ่งที่ผมชอบที่สุดก็คือส่วนที่เป็นหัวโอ้ย งดงามงดงามมากๆแต่อันนี้เนี่ยเพื่อนๆจะเห็นว่า Eye Slugger เขาจะติดมาแล้วนะครับ เห็นไหมเขาจะทำติดมาเลยมันไม่ได้ถอดออกเหมือนโซลิกนะโซลิกจะทำแยกออกมาแต่นี่คือจะทำติดมาเลยนะฮะ งานนะครับ detail ทั้งหมดไม่มีรอยเปื้อนรอยเปื้อนใดๆทั้งสิ้นนะครับทุกอย่าง งดงามนะครับ โอเคเลยนะครับของครบ เดี๋ยวมาประกอบกันนะครับเพื่อนๆครับ เนี่ยเพื่อนๆมีปัญหาตรงเปิดไฟกันไหม ตรงเนี้ย เวลาจะหยิบมันหยิบไม่ออกอะเนี่ยต้องบางทีต้องใช้เล็บจิกอะแล้วพอเล็บจิกปุ๊บใช่ไหมมันจะมีแผลครับ มันจะมีแผล ตรงนี้ต้องระวังนะเพื่อนๆนะผมอะมีแผลไปแล้วบางตัว นะครับแต่ผมเป็นคนที่ไม่ซีเรียสไงแต่ถ้าสำหรับคนที่ซีเรียสผมว่างานเข้าอยู่ นะครับเพราะมันบางทีเนี่ยมันเนียนติดเข้าไปเลยนะครับแล้วพอเราจะดึงออกมามันไม่สามารถดึงได้ แต่ตัวนี้ดึงได้วะ แต่บางตัวก็หลวมออกมาเลยนะครับ ก็แล้วแต่ตัวเนาะ ประกอบเลยนี่ก็เป็นเซเว่นท่าตั้งรับนะเอ้ยโอ้โห ตายแล้วตายแล้ว เฮ้ยผมเพิ่งสังเกตว่า Color Timer ตรงหัวเขามีไฟด้วย เพื่อนๆเห็นไหมครับ งดงามมาก โอ้แล้วก็ปั้นหน้าได้เหมือนมากๆเลยนะครับ ไอ้ตรงเนี้ยผมสงสัยมาตอนที่จะสั่งน้องเข้าไปนะ ผมไปนั่งดูรีวิวว่าไอ้ตรงเนี้ยมันจะมีสีเหลืองไหมไอ้ตรงเนี้ยไอ้แผงโซลาร์เซลล์เนี่ย มีนะเพื่อนๆนะมันมีสีเงินกับสีเหลืองครีมๆนะครับมีนะ พอตอนแรกผมมองว่าเอ๊ะจะเป็นเทาหมดไปเลยหรือเปล่า สรุปว่ามีนะครับมีเหลืองๆด้วยนะผสมเข้ามาด้วย
นี่นะครับสวยงามนะฮะเซเว่น ท่าตั้งรับชุบโอ้โหยังหล่อแค่นี้ก็หล่อแล้วอะนะครับผม นี่นะเพื่อนๆผมประกอบส่วนขา ซึบแม่ของใหม่นี่มันแน่นดีจังเลย จึ๊บ แล้วก็เท้านะฮะ
นี่ เสร็จแล้ว อุลตร้าแมน เซเว่นโอ้โห สวยจังเลยอะตัวเนี้ย งดงามนะครับ ไม่ผมมาเซอร์ไพรส์ตรง Color Timer ตรงหัวมันประกายแสงนี่แหละ นะครับผมไม่คิดว่ามันจะเขียวได้ขนาดนี้นะครับ โอ้ยสวยจังเลยชอบชอบชอบโดนใจเลยนะฮะเนี่ย ว้าว คือว้าว ว้าวเลย นะครับ เนี่ยโดยเฉพาะหน้าโหหน้าเขาสวยมาก <coughs> ตานี่มันเหลืองประกายดีจังเลยตรงเฉพาะตานะครับตรงตาตรง ส่วนตาส่วนคาแรคเตอร์เมอร์เขียวมันประกายดีจังเลย detail ทั้งหมดสวยนะฮะเพื่อนๆนะ ในภาพรวมดีมากนะครับ นี่อุลตร้าแมนเซเว่นพร้อมเมืองนะฮะอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตึกนะครับ ก็เหมือนจะเป็นโกดังอะไรสักอย่างเนาะก็ detail สวยนะเพื่อนๆนะแม้มีแอร์ให้ด้วยนะโอ้โห นี่ถ้าเขา ลงเส้นดำมาเนาะโอ้โหสวยมากเลยนะเนี่ย detail ดีฮะเอาไว้เปิดไฟเอาไว้เล่นกับฉากได้แบบแจ่มๆเลยนะครับ นี่อุลตร้าแมนเซเว่น ก็ วันนี้นะครับครูมวลจะมารีวิวประมาณนี้2ตัวนี้นะครับที่ไป pre กับพ่อค้า น้องรักนะครับ พ่อค้าใน เพจ Facebook ของกลุ่มอุลตร้าแมนเรานี่แหละนะครับน้องแฟรงค์นะครับย้ำชื่อสักทีหนึ่งสำหรับน้องแฟรงค์น้องเขาบริการดีมากนะจะส่งดีนะครับจะส่งเร็วนะครับแล้วก็ มีเราสามารถที่จะพูดคุยกับน้องเขาได้นะครับก็คือ ซักถามน้องก็ได้เลยว่าของมาตอนไหนนะครับ pre ตัวไหนได้บ้างแล้วตัวไหนราคาเป็นยังไงบ้างน้องเขาค่อนข้างที่จะมีข้อมูลที่ชัดเจนเนาะ แล้วก็ถ้าสั่งเยอะน้องก็มีแบบ มีลดให้ด้วยนะครับน่ารักมากๆเลยน้องคนนี้นะครับก็อยากให้เพื่อนๆนะครับใครสนใจงานรูปแบบแบบนี้นะครับไปสั่งน้องแฟรงค์ได้เลยนะครับตอนนี้น้องก็ยังเปิด pre ล็อต2กับล็อต3อยู่นะตอนนี้ล็อต2เข้ามาแล้วแต่ล็อต3กำลังสั่ง pre อยู่ นะครับเพื่อนๆสามารถเข้าไปสั่งน้องก็ได้เลยนะครับสำหรับอุลตร้าแมนลูมินัสแต่น้องเขาไม่ได้มีทุกตัวนะฮะมีเฉพาะบางตัวที่ค่อนข้างที่จะหาง่ายอยู่แต่สำหรับบางตัวที่เป็น limited มากๆก็ค่อนข้างที่จะหาไม่ได้เนาะแล้วก็ราคาก็ต้องไปตามตลาดนะครับเพราะว่า งานลูมินัสอุลตร้าแมนเนี่ยรู้สึกว่าทางญี่ปุ่นเนี่ยเขาก็เล่นเหมือนกัน นะครับแล้วบางตัวก็ราคาแพงแพงซะเหลือเกิน นะครับ ผมก็ happy เฉพาะตรงนี้แหละนะครับผมไม่ได้ไปชอบพวกตัว limited อะไรมากมายนะครับได้2ตัวนี้ผมก็วันนี้ก็ไม่รู้จะ happy ยังไงแล้วนะครับผม แล้วสำหรับอุลตร้าแมน A ตัวนี้ ทางน้องแฟรงก์ก็มีนะครับผมทางน้องแฟรงก์ก็ยังคงมีอยู่นะครับไปสั่งน้องก็ได้นะตอนนี้คือ อันนี้คือน้องเขามีที่หน้าร้านเลยนะครับสำหรับอุลตร้าแมน A กับเมบิอุสนะครับผมราคาพิเศษด้วยนะครับลองไปสอบถามกันดูนะครับผม สำหรับวันนี้นะครับครูมวลชวนรีวิวจะมาอวดของประมาณนี้ ฝากเพื่อนๆนะครับกดไลค์กด Subscribe ให้กับครูมวลด้วยนะสำหรับวันนี้นะครับครูมวลไปแล้วเดี๋ยวเจอกันในครั้งหน้าครับสวัสดีครับบ๊ายบาย แถมนิดนึงนะครับ ก็ผมก็นึกว่ามันหมดแล้วนะครับผมเพิ่งสังเกตว่ามันมีอีกลูกหนึ่งซึ่งลูกนี้ผมไม่ได้สั่งไปนะครับเป็นเมืองนะครับเหมือนน้องแฟรงค์เขาจะแถมมาให้ผมนะครับเป็นเมืองอีกหนึ่งอันนะครับมีเมืองแล้วก็มีไฟให้หนึ่งอันแล้วก็มีเวอร์ชัวให้ด้วยนะครับโอ้เป็นไงล่ะเพื่อนๆพ่อค้าคนนี้น่ารักขนาดไหนนะครับก็ไปสั่งน้องก็ได้นะเนี่ยเห็นไหมครับน้องเขาแถมมาให้เพราะนี่ผมไม่ได้สั่งผมสั่งไปแค่2ชุดเท่านั้นเองนะครับผม <laughs> ขอบคุณมากนะครับสำหรับน้องแฟรงค์นะครับผม